สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุน ผู้ที่เกิดราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังเดือนกรกฎาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุน ในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่3ถ้วย สัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก ไพ่3ถ้วยนั้นถือว่าเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่ความรักที่ดีก็มีไพ่2ถ้วยไพ่3ถ้วยที่อยู่ตรงนี้ และไพ่10ถ้วยนั่นเองนะครับเมื่อมีไพ่3ถ้วยมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุน ในช่วงปากหลังเดือนกรกฎาคมนั้น จะมีโอกาสได้จัดงานเฉลิมฉลองรื่นเริงสังสรรค์ งานมงคลต่างๆ นั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้พบปะกับญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย มีการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสใดโอกาสหนึ่งนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่3ถ้วยนี่ยังตีความหมายได้ว่า หากผู้ที่เกิดราศีเมถุนท่านใดที่เป็นโสดนะครับจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นคบกับคนรักมานานแล้วนะครับจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนคู่รักคนรักท่านใดที่แต่งงานกันนานแล้ว อยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทตัวท่านเองนั้นจะได้รับข่าวดีในช่วงของปากหลังเดือนกรกฎาคมนี้ ตัวท่านเองนั้นจะได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่แล้วนะครับ ก็ถือว่าครอบครัวของท่านนั้นจะมีความสุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถามว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีมากว่า 22 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี อย่าลืมนะครับหากสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่10ไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่10ไม้เท้านั้นหมายถึงงานหนักพอสมควรนั่นเองงานที่จะได้พบปะเจอกับผู้คนจำนวนมากเลยนะครับอย่างเช่นคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับต้องสอนเด็กนักเรียนนักศึกษาในลักษณะแบบนี้หรือว่างานใดๆที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆพ่อค้าแม่ขายที่ต้องให้บริการกับลูกค้าจำนวนมากๆหลายเพศหลายวัยหรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปทำงานอยู่ที่ Head Office หรือว่าสำนักงานใหญ่ซึ่งมีคนทำงานจำนวนมากๆหรือไม่บางทีบางท่านนั้นทำงานอยู่ที่โรงงานเป็นเจ้าของโรงงานเป็นผู้บริหารโรงงานซึ่งในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของการที่จะขยับขยายเกี่ยวกับทางด้านของโรงงานให้ผลิตสินค้าได้ตามความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้นตอนนี้ก็เลยยุ่งมากๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างนี่คือไพ่ The Moon ที่อยู่ในตำแหน่งที่3ไพ่ The Moon นั้นก็หมายความว่างานที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลังของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังคือคิดและวางแผนอยู่เบื้องหลังในลักษณะแบบนี้เช่นบางทีบางท่านนี่นะครับผมการทำงานของท่านนั้นในช่วงปักหลังเดือนกรกฎาคมไม่จำเป็นว่าตัวท่านเองนั้นจะออกหน้าคือให้คนอื่นออกหน้าแทนก็ได้ในลักษณะแบบนี้หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในเบื้องหลังวงการบันเทิงวงการโฆษณาเป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์เป็นครีเอทีฟเป็นคนที่เขียนคำโฆษณาเป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์เป็นนักแต่งเพลงนะครับคนที่เขียนนวนิยายในลักษณะแบบนี้อารมณ์ความรู้สึกของท่านในช่วงของปากหลังเดือนกรกฎาคมนั้นมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับความคิดไอเดียของท่านมันจะบรรเจิดเลิศเลอ perfect จริงๆขอให้ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นปล่อยจิตปล่อยใจปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของท่านไปตามจินตนาการของท่านแล้วงานต่างๆจะออกมาดีไม่ซ้ำแบบใครนั่นเองนะครับไพ่ The Moon ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสนใจเกี่ยวกับเรื่องของดวงวิญญาณสิ่งลึกลับสิ่งลี้ลับบางทีบางท่านถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ก็คือฝันร้ายนั่นเองอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของท่านนั้นค่อนข้างแรงอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่ทำงานของท่านค่อนข้างแรงอย่างนี้เป็นต้นบางทีบางท่านนั้นที่บ้านของท่านที่ท่านอยู่อาศัยเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนหรือไม่นะครับที่ทำงานของท่านนั้นเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนในลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับที่อยู่ที่อาศัยของท่านในปัจจุบันนั้นอยู่ใกล้กับป่าช้าอยู่ใกล้กับเมรุเผาศพอยู่ใกล้กับสุสานในลักษณะแบบนี้ จิตของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้มันรู้สึกว่าจะจูนคลื่นไปตรงกับสิ่งลึกลับสิ่งลี้ลับ หรือว่าสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ได้โดยง่ายนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง มีโอกาสก็ควรที่จะเซ่นไหว้เขาหน่อยเลี้ยงดูเขาหน่อยนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ควรที่จะมีการทำบุญบ้านนะฮะตักบาตรบ้านในลักษณะแบบนี้ แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับดวงวิญญาณทั้งหลาย อันนี้ก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับ ไม่แน่นะฮะตัวท่านเองนั้นอาจจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งลึกลับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนั่นเอง แต่ว่าไพ่เดอะมูนนั้นข้อเสียก็คือว่าตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะอึมครึมยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ในอารมณ์ในความรู้สึกนึกคิดของท่าน ค่อนข้างคิดมากค่อนข้างเครียดกับเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่มันเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ให้ระวังโรคภัยที่เกี่ยวข้องกับการปวดหัว เป็นไมเกรน หรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันการทรงตัวไม่ค่อยดีอัมพฤกษ์อัมพาตโรคที่เกิดขึ้นในช่องท้อง เช่นเป็นแผลในกระเพาะอาหารทำงานหนักจนเกินไป ไม่มีเวลาที่จะทานข้าว หรือว่าทานอาหารไม่เป็นเวลาอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะดื่มหนักมากจนเกินไป เป็นแผลในกระเพาะอาหาร เป็นแผลในลำไส้อย่างนี้เป็นต้น คุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือน คือประจำเดือนมาไม่ปกตินั่นเองนะครับ ระบบไหลเวียนในร่างกายไม่ค่อยดี ปวดท้องเวลาที่มีประจำเดือน ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่เดอะมูนนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ Judgment ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ให้ดี ด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดากำลังเป่าแตร ด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพ ชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้น เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ ๆ แต่ว่าตัวท่านเองนั้นบางสิ่งบางอย่างถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของท่าน มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนปุ๊บปั๊บในลักษณะแบบนี้นั่นเองชนิดว่าตั้งตัวไม่ทันนั่นเองนะครับ เช่นถ้าหากว่ามีเคราะห์ภัย บางทีก็จะเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บ หรือถ้าหากว่ามีโชคก็จะเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บ ไม่มีอะไรส่งสัญญาณมาบอกล่วงหน้าในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ Judgment ยังตีความหมายได้ว่าการเปลี่ยนแปลงการกำเนิดเกิดขึ้นอะไรใหม่ ๆ ในครั้งนี้ มันจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกนั่นเองเพียงแต่ว่าตัวเราเองนั้นไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้เลยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่7ดาบนั่นเองนะครับไพ่7ดาบถ้าหากว่าทุกท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่จะเป็นรูปของทหารกำลังถือดาบหรือว่าแบกดาบออกจากค่ายในยามวิกาลทำลับๆล่อๆเหลียวหน้าแลหลังในลักษณะแบบนี้ ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนบางท่านนั้น อาจจะมีความลับอะไรสักอย่างอยู่ในใจ เช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับธุรกิจของผิดกฎหมายของหนีภาษี หรือว่าการพนันนะครับ หรือไม่ก็คือธุรกิจเทาๆ อย่างเช่นธุรกิจกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะอะไรประมาณนี้ ให้ระวังเรื่องของการวิ่งต้งวิ่งเต้น การทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องนะครับ ให้ระวังว่าจะถูกจับได้ด้วยเช่นกัน ไพ่ใบนี้ก็ยังหมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้น ให้ระวังว่าจะถูกลักถูกขโมยข้าวของของมีค่า ฉะนั้นต้องดูแลให้ดีด้วยนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่สูงสุดของผู้หญิงไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงดวงการงานของคุณผู้หญิงชาวราศีเมถุนถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้จะดีมากๆจะโดดเด่นมากๆผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมดีมากๆนั่นเองนะครับผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงคุณนายส่วนผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับดวงชะตาของคุณผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั้นจะไปสมพงกับคู่กับแฟนจะทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีในกรณีที่คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานรับราชการก็มีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งแต่งตั้งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้นก็จะส่งผลย้อนกลับมาที่ตัวท่านด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นก็จะได้กลายเป็นคุณนายคนใหม่แต่ถ้าหากว่าคนรักหรือว่าแฟนของท่านนั้นทำงานในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาคนรักหรือว่าแฟนของท่านนั้นก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีการปรับตำแหน่งใหม่มีการปรับเงินเดือนมีการปรับรายได้ใหม่ในลักษณะแบบนี้แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่ได้เป็นคุณนายที่แท้จริงแต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนั้นก็จะสุขสบายดุจคุณนายในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นคุณผู้ชายชาวราศีเมถุนก็อย่างที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นว่าผู้หญิงที่หยิบได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงคุณนายส่วนผู้ชายที่หยิบได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับคุณผู้ชายชาวราศีเมถุนตัวท่านเองนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามการทำงานร่วมกับผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นสำเร็จไปได้ด้วยดีหากว่าตัวท่านเองนั้นต้องไปติดต่องานที่มีผู้หญิงก็หมายความว่าการงานของท่านนั้นจะผ่านฉลุยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับนอกจากนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเป็นผู้หญิงนี่จะดีมากๆจะลงมาส่งเสริมตัวท่านสนับสนุนผลักดันตัวท่านนั้นให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งคนรักคู่รักของท่านท่านจะสังเกตดูได้เลยนะครับว่าในช่วงปากหลังเดือนกรกฎาคมนั้นแฟนของท่านคนรักของท่านจะดูแลเอาใจใส่ตัวท่านเป็นอย่างดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้หญิงไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานที่จะดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมถุนชาวราศีเมถุนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนั้นจะดีสุดๆไปเลยนะครับเช่นบางท่านที่เปิดร้านเสริมสวยเปิดร้านทำเล็บร้านต่อขนตานะครับหรือไม่บางทีบางท่านที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมต่างๆขายเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนั้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายของที่เกี่ยวข้องกับพืชผักทางการเกษตรนะครับขายผักขายผลไม้หรือแม้กระทั่งการขายดอกไม้รับจัดดอกไม้ทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้งก็จะดีมากๆเลยนะครับ ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี อีกความหมายหนึ่งก็หมายถึงแม่โพสพนั่นเองนะครับก็หมายความว่าคนที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการปลูกพืชผักต่างๆเนี่ยเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็จะดีนะครับนั่นก็หมายความว่าพืชผักผลผลิตของท่านที่ปลูกนั้นมีคุณภาพดีเจริญเติบโตงอกงามดีนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือว่าปลูกพืชปลูกผักต่างๆนั้นถูกจังหวะถูกระยะเวลาพอดีนั่นเองนะครับก็หมายความว่าพืชผักชนิดต่างๆนั้นราคาดีเมื่อตัวท่านเองนั้นนำไปขายก็จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีผู้หญิงที่หยิบได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงคุณนายผู้ชายที่หยิบได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับแต่ว่าจะมีไพ่ที่ไม่ค่อยดีอยู่2ใบด้วยกันนะครับที่ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่9นี่คือไพ่9ไม้เท้าไพ่9ไม้เท้านั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่แย่เป็นไพ่ดวงการงานที่ไม่ดีให้ระวังเรื่องของความขัดแย้งในการทำงานมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายถูกการแกล้งถูกฉุดรั้งในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหรือไม่บางทีบางท่านนั้นก็เกิดทำงานผิดพลาดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไขถ้าว่าการแก้ไขของท่านในช่วงนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับตามกำหนดระยะเวลาก็เพียงแค่เสมอตัวแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นแก้ไขแล้วยังเกิดความผิดพลาดขึ้นมาให้ระวังด้วยนะครับว่าอาจจะมีการถูกคำสั่งโยกย้ายให้ไปดูแลงานทางด้านอื่นหรือถ้าหากว่ารุนแรงมากๆนี่ถึงขนาดที่ว่าต้องให้ออกหรือว่าเปลี่ยนงานในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้คนที่ทำงานรับราชการสิ่งที่ต้องระมัดระวังสูงสุดเลยนะครับก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองตัวท่านเองนั้นอาจจะไปติดข่ายไปติดร่างแหกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอาจจะถูกตรวจสอบหรือว่าตั้งกรรมการสอบในช่วงนี้ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างเครียดมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ The Tower ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่1ใน4ของไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าการที่ตัวท่านเองนั้นจะเดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคมนี้การเดินทางการขับรถขับราการเดินการเหินธรรมดาของท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่ประมาทเลินเล่อมีสตินั่นเองนะครับเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้แล้วกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ เมื่อมีไพ่เคราะห์ใบนี้แล้วจึงอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นได้หาโอกาสนะครับไปทำบุญไปใส่บาตรพระไปถวายสังฆทานหรือไม่ก็คือไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาหรือไม่นะครับผมก็ใช้วิธีการ เกี่ยวกับทางด้านของการทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์นะครับการร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับเมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลต่างๆเหล่านี้ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าถ้าเป็นเรื่องการเงินนั้นตัวท่านเองจะหาเงินได้มากขึ้นบางทีบางท่านตามที่ผมบอกไปว่าอาจจะมีการปรับตำแหน่งปรับรายได้ปรับเงินเดือนใหม่หรือว่าธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้นมันจะเริ่มคึกคักขึ้นในลักษณะแบบนี้ทำให้ขายของได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองก็หมายความว่าจะมีรายได้มีผลกำไรมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ว่าไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นหาเงินได้เยอะจริงแต่ก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆรออยู่เยอะเหมือนกันฉะนั้นต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่10เหรียญไพ่10เหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่คนที่ได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่นั่นก็หมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ค้าขายหรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะดีนะครับเช่นคนที่รับฝากขายบ้านมือสองหรือว่าไปซื้อบ้านเก่ามาปรับปรุงรีโนเวทใหม่จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเยอะนั่นเองนะครับคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาซื้อขายกันนะครับแล้วก็ตัวท่านเองนั้นจะได้ค่าคอมมิชชั่นจะได้ค่าส่วนต่างได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่นะครับนอกจากนั้นนะครับผมไพ่10เหรียญยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีเมถุนท่านใดที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ท่านจะขายได้ในช่วงของปักหลังเดือนกรกฎาคมนี้รับเงินก้อนใหญ่หลักล้านหลายล้านหลายสิบล้านหรือว่าเป็นร้อยล้านก็ได้ก็อยู่ที่ทำเลของท่านนะครับที่ตั้งของที่ดินที่ตั้งของบ้านของท่านว่าอยู่ในทำเลที่ดีมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนสรุปแล้วถ้ามีไพ่ใบนี้เตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมเงินเข้าได้เลยนะฮะผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ คราวนี้ที่เราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับจริงๆแล้วไพ่ใบแรกที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center ถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆเพราะว่าไพ่3ถ้วยก็หมายความว่าคนที่เป็นโสดนั้นจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ในช่วงปากหลังของเดือนกรกฎาคม คนที่คบกันมานานได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับหรือไม่นะครับคนที่แต่งงานมาระยะเวลายาวนานแล้วอยากจะมีบุตรอยากจะมีทายาทแต่ว่าเขาไม่มาสักทีจะได้รับข่าวดีนะครับในช่วงของปากหลังเดือนกรกฎาคมตัวท่านเองนั้นจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่แล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่สามถ้วยก็หมายความว่าชาวราศีเมถุนนั้นมีโอกาสที่จะได้จัดงานเฉลิมฉลองเฮฮาปาร์ตี้งานมงคลต่างๆนะครับในชีวิตของท่านนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างนี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่แม่โพสพอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ใบนี้ก็เป็นเรื่องดีๆข่าวดีๆสำหรับคู่รักชาวราศีเมถุนนะครับที่อยากจะมีทางด้านของบุตรหรือว่ามีทายาทถ้ามีไพ่ใบนี้ก็เป็นอีกไพ่ใบหนึ่งนะครับที่จะส่งผลดีกับตัวท่านจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีเมถุนตัวท่านเองนั้นมีไพ่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับความรักนี่คือไพ่เจ็ดดาบนั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่6ไพ่ใบนี้หมายความว่าความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนบางคู่นี่นะครับผมอาจจะเป็นความรักแบบลับๆอย่างเช่นบางทีบางท่านนั้นคือคบกันอยู่ด้วยกันเลยไม่ได้แต่งงานอย่างนี้เป็นต้นโดยที่พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้รู้คือเช่าหอเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือไม่ก็หมายความว่าไพ่ใบนี้เป็นความรักที่แบบในลักษณะของการคบกันแบบลับๆเป็นกิ๊กเป็นกั๊กมีคนรักมีคู่อยู่แล้วแต่ว่าแอบปันใจนอกใจไปให้คนอื่นระวังนะครับชาวราศีเมถุนก็คือไพ่เก้าไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มระวังว่าจะถูกจับได้แล้วจะเป็นปัญหาหนักเป็นปัญหาใหญ่ในครอบครัวของท่านมีโอกาสที่จะทำให้ครอบครัวแตกแยกเลิกรากันได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนหากว่ามีคนรักมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วควรที่จะรู้จักหักห้ามยับยั้งชั่งใจนั่นเองนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ